มื้อนี้พาพี่น้อง FC มาเลาะป่าเก็บเห็ดจ้าพี่น้อง เข้าป่ามาก็มาเจอ ว้าด พี่น้องเอ้ย เป็นตาสะออนบ่ เต็มขอนอยู่พุ้นนะพี่น้องเอ้ย เป็นตาเก็บคือหยังนี่ แต่ว่าบ่กล้าเก็บ เพราะว่าบ่เคยเก็บเห็ดชนิดนี้เนาะจ้ะ ก็เลยมารีวิวให้พี่น้อง FC ชมว่าเห็ดเขาก็ออกอยู่เนาะจ้ะ แต่ว่าเฮาก็สิเก็บตั้งแต่เห็ดที่เฮาเคยกินเนาะจ้ะ เห็ดจั่งเห็ดแบบนี้ก็บ่เคยเก็บดอกค่ะพี่น้อง เขาจะออกตามตอไม้ขอนไม้แหมจ้ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง FC สุผู้สุคน มาเด้อพี่น้อง FC มาเก็บเห็ดนำกัน เห็ดมันปู เห็ดเหลืองจ้า ขาวอวบๆ งาม มื้อนี้พาพี่น้อง FC เลาะป่าหาเก็บเห็ดจ้า ป๊าด พี่น้องเบิ่ง เก็บเลย งามๆ ปื๊ด ดอกนี้พี่น้อง สวยบ่จ้ะ มันปู บรรยากาศป่าจ้ะพี่น้อง
สวัสดีครับ มาเก็บเห็ดครับ
พร้อมอะยัง พูดว่าซั่น <laughs> มาเด้อพี่น้อง FC เก็บเห็ดนำป้ายุกับลุงจอด ไอ้ลุงจอด
Ja, aber nur ein bisschen, ja.
พูดว่าซั่นว่า เจอแล้วพี่น้อง เจอแล้วเห็ดมันปู ใบไม้คลุมพี่น้อง เบิ่ง ขาอวบๆ พี่น้อง งามเนาะ พี่น้อง เบิ่ง จักแม่นเห็ดอีหยังดอกพี่น้อง พุ้นน่ะ ดอกใหญ่ สามดอก สี่ดอก เนี่ย เมื่อกี้ก็เห็นเห็ดอันนี้แหละจ้ะพี่น้องนี่ แต่ว่าบ่เคยเก็บจ้ะ บ่เคยเก็บเห็ดอันนี้ จักแม่นเห็ดหยังก็สิเอาไว้เนาะจ้ะ เห็ดมันปูจ้ะ ดอกอย่างงามเลย ดูพี่น้องดู เก็บเลย โอ้ย มันหมานเด้อ ป้ามาหาเห็ดกะไปแล้วจ้ะพี่น้อง หาเห็ดไว้ถ่า แล้วก็เอิ้นมาเก็บจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง พามาหาเห็ดดีดีพี่น้องเอ้ย เห็ดอันนี้ต้องค่อยๆ เก็บดิค่ะพี่น้อง เพราะว่าเขาจะหักเร็วเนาะจ้ะ ได้บ่นี่แหม เห็ดหน้าแหล่ โอ้ย เฒ่าแล้วจ้ะพี่น้อง ป๊าด พี่น้องเอ้ย เห็ดหน้าแหล่ มาเจอเห็ดหน้าแหล่ นี่นะ ว้า สวยๆ เลยพี่น้องเบิ่ง งามๆ เอาไปป่นแซ่บๆ พี่น้อง เห็ดอันนี้ ป่นแซ่บ นี่อีกดอก โอ้ ได้อยู่ ได้ดอกขาบ่ได้ค่ะพี่น้อง ขาถากกินไปแล้ว เห็ดมันปูพี่น้อง สวยๆ มาเด้อพี่น้อง FC เก็บเห็ดมันปูนำกัน ปาดพี่น้อง เปิดใบไม้ออก โอ้ย เบิ่ง เบิ่งแน่พี่น้อง เป็นตาป่นแซ่บบ่ เห็ดอันนี้ไปแกงก็แซ่บแซ่บเด้อค่ะพี่น้องนี่ เห็ดกอเห็ดหน้าแหล่ มันจะรสชาติอันคล้ายๆ เห็ดกอเห็ดหน้าแหล่ คือแกงเห็ดโคกบ้านเฮาแม่ค่ะพี่น้อง รสชาติเหมือนกันเลยจ้าพุ้นนะ งาม เจอแล้ว เห็ดไข่มุกค่ะพี่น้อง เห็ดไข่มุก นี่ ได้ลูกหนึ่ง อีกดอกจ้ะ โอ้ย ลูกใหญ่ๆ เลยพี่น้อง เห็ดไข่มุก เดี๋ยวจะพาให้ชมจ้ะพี่น้อง เห็ดไข่มุกแม่มดจ้ะ นี่ จะกินตรงกลางนี่เนาะจ้ะ อันนี้รู้สึกว่าสิแก่แล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเอาไว้ เพราะว่าข้างในถ้าเป็นนี่ ตรงนี้เป็นขาวๆ เนาะค่ะ ก็คือจะอร่อยนะจ๊ะ เดี๋ยวเอาไว้ เจอแล้วพี่น้อง อีกดอก สองดอกค่ะพี่น้อง สองดอก เบิ่งดู หาเผื่อมีอีกพี่น้อง ปกติเขาจะออกเป็นหมู่เด้ อันนี้เห็นสองดอกหนึ่งจ้ะ นี่ก็เห็นหลายดอกด้วย นี่ เปิดขาวบวบๆ เห็นไหมพี่น้องนะ เห็ดอันนี้ป้ายุบ่เคยเก็บจ้ะพี่น้อง ว่าอันข้างบนดอกคล้ายๆ เห็ดไข่มุกนะจ๊ะ แต่ว่าบ่แม่นนะจ๊ะ เห็ดไข่มุกนี่ขาเขาจะสีชมพูนะจ๊ะ อันนี้บ่แม่น เอาไว้ โอ้ เห็ดออกอยู่ข้างหนองน้ำจ้ะพี่น้อง มามื้อนี้คือบ่ได้ยินเสียงกบเนาะ ปกติมานี่เสียงกบแตกสวดสวดอยู่พี่น้องหม่องนี้ พี่น้อง ดอกเล็กๆ หลายหลายพี่น้อง โอ้ย ทากกัดขาไปแล้วพี่น้อง มึง ป๊าด สองดอกนี่พี่น้อง งามๆ เลยจ้ะ หม่องนี้ยุงหลายหลายพี่น้อง เพราะว่าหม่องนี้จะมีแอ่งน้ำนะจ๊ะ บวกน้ำนะจ๊ะพี่น้อง ดอกนี่ ใต้อันตอไม้เมื่อกี้พี่น้อง ดอกเล็กๆ ก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย โอ้ เก็บเห็ดอันนี้นี่ต้องค่อยๆ เก็บพี่น้อง เห็ดถ่านพี่น้อง เบิ่งเห็ดถ่านก็ออกแล้วนี่นี่ มาป่านี่ได้เห็ดถ่านนี่นี่พี่น้อง เนี่ย อุ้ย เอาไปแกงอันเห็ดรวมพี่น้องเอ้ย เห็ดกอเห็ดถ่านเนาะ แซ่บอีหลีเด้ค่ะพี่น้องเอ้ย ปีที่แล้วป้ายุเก็บไปแกงนะจ๊ะ นี่ดอกหนึ่ง โอ้ย พุ้นดอกหนึ่งพี่น้อง สองดอก ปาด สองดอก สามดอก โอ้ย ดอกนี่ นั่นแล้ว นี่ได้เห็ดถ่าน อันนี้เฒ่าแล้วพี่น้อง ไปบางหม่องนี่เขาขึ้นหลายหลายเด้พี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวนี้ยังบ่แม่นหน้าเขาเนาะจ้ะ เนี่ยถือว่าโชคแล้วได้ ได้ส่ำนี้นะ <laughs> พี่น้อง มาพ้อเห็ดผึ้งหวาน แต่ว่าเขาเฒ่าแล้วครับพี่น้องเอ้ย มึง ปาด เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดผึ้งหวาน ไอ้ฤดูร้อนนี่จ้า เห็ดผึ้งหวานฤดูร้อนนี่มาจ้า นี่ขาเขาจะเนี่ยเป็นสีน้ำตาล เห็ดผึ้งหวานฤดูหนาวนี่เขาจะขาขาวๆ นะจ๊ะ ปาด ดอกไง ถ้าแม่นบ่เฒ่านี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ดอกเดียวแกงอิ่มจ้าเนี่ย เพิ่นพามาหาเห็ดก็พามาดีดีพี่น้องเอ้ย ชวนมาแต่มื้อวานพี่น้อง ว่าสิมาแต่มื้อวานล่ะพี่น้องเอ้ย อันฝนตก ฝนตก ตกแล้วหยุด หยุดแล้วตกนะคะพี่น้อง ถ้าอันว่าสิออกมากัน พอจะใส่เสื้อผ้าเสร็จ <laughs> ถือตะกร้าได้สิออกบ้าน ฝนตกพี่น้องเอ้ย เลยบ่ได้ออกมาซ้ำ เลยได้เปลี่ยนชุดใหม่ <laughs> เปลี่ยนชุดคืนคือเก่า บ้านลุงจอดพาป่วงคักแม่งวะ เดินมาเจอหมากอันราสเบอร์รี่พี่น้อง ราสเบอร์รี่ป่าจ้ะ จะเข้าฤดูอันเก็บผลไม้ป่าแล้วพี่น้อง ราสเบอร์รี่ป่าอันหม่องป้ายุไปเห็นหลายๆ บ่แม่นสิสุกแล้วบ่ฮะ อยู่ป่าท้ายหมู่บ้านจ้ะ ลูกนี่คงสิเน่าแล้วพี่น้อง ราสเบอร์รี่ป่านี่ไปบางหม่องพี่น้องเอ้ย เป็นอันนั่นอยู่ ของป่าท้ายหมู่บ้านนี่ โอ้ย เป็นตามสายทางเต็มเลยดิพี่น้อง ป๊าด พี่น้องมึง ราสเบอร์รี่ป่า จะไปกินกับไอศครีมแซ่บๆ พี่น้อง หมากอันนี้ เขาจะออกหวานแล้วก็อมเปรี้ยวนิดๆ นะจ๊ะ มาเก็บเห็ดก็ได้ส่ำนี้แหละค่ะพี่น้อง ได้พอไปแกงอยู่เนาะจ้ะ ได้เห็ดกอเนาะจ้ะ เห็ดหน้าแหล่ เห็ดถ่านนั่นล่ะค่ะ แล้วก็เห็ดมันปูพี่น้อง ไปแกงหน่อยนึงเนาะจ้ะ บัดนี้สิเข้าบ้านแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ย ย่างจนเมื่อย บ่แม่นย่างหน่อยๆ เด้จ้ะพี่น้อง ไปตั้งสี่โคกห้าโคกจ้ะ เห็ดแถวบ้านป้ายุยังบ่ทันได้ออกเนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศพี่น้องก่อนสิจบคลิป บรรยากาศเบิ่ง มื้อเช้านี่แดด ตอนนี้ก็บดแล้วจ้ะพี่น้อง ครึ้มมาแล้ว คือฝนสิตกนี่แหละจ้ะ เข้าบ้านแล้วครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้อง FC หลายเด้อจ้ะเด้อ ทั้ง FC เก่า FC ใหม่ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจทุกการติดตามเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ โอ้ย ฝนสิตกนำทางแล้วค่ะนี่ จากนี้ไปบ้านก็ประมาณ 6-7 กิโลพุ้นเด้ค่ะพี่น้อง เข้าบ้านแม่นบ่ลุงจอด
ครับ บ๊ายบาย
ผู้พามาเก็บเห็ดพี่น้องเอ้ย มันคักกว่าป้ายุ ฝรั่งนี่คักกว่าคนไทยค่ะพี่น้องเอ้ย ป้ายุว่าหลับตาก็สิเห็นแต่ดอกเห็ดเนาะ ยิ้มมุยมุย ไปเข้าบ้านแล้วค่ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณพี่น้อง FC หลาย ทั้ง FC เก่า FC ใหม่เด้อจ้า